ตัวอย่างโจทย์ข้อที่เจ็ด โจทย์ข้อนี้บอกว่าขว้างลูกบอลขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยด้วยความเร็วต้น u โดยความเร็วเนี่ยทำมุมเซตากับแนวระดับนะครับ ลูกบอลก็เคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ปื๊ดแล้วก็มาตกตำแหน่งนี้ครับนะโจทย์บอกว่าตลอดการเคลื่อนที่เนี่ยสนามโน้มถ่วงมีทิศลงขนาดเท่ากับ g นะก็มีทั้งหมดห้าคำถามครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกก่อนนะโจทย์ถามว่าเวลาที่ลูกบอลเนี่ยใช้ในการเคลื่อนที่จนถึงจุดสูงสุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ นะเราก็มาดูภาพตรงนี้นะครับจุดสูงสุดคือตรงไหนครับจุดสูงสุดคือตรงนี้เนาะเนี่ยโจทย์ถามว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยใช้เวลา t เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง อ่ะโอเคก็ ก่อนอื่นนะครับเวลาเราจะทำโจทย์เนี่ยนะก็เราจะต้องกำหนดก่อนว่าเราให้ตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะคำนวณและจุดไหนเป็นจุดปลายนะจุดเริ่มต้นคือจุดนี้นะครับพี่ให้จุดนี้แล้วจุดปลายก็คือจุดสูงสุดของการเคลื่อนที่นะต่อมาครับก็ เราก็มาดูสูตรสูตรที่ใช้ในการคำนวณก็จะมีสูตรตรงนี้เป็นหลักนะนะต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมารู้มาดูว่าเรารู้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะแตกความเร็วต้น u ก่อนนะความเร็วต้นเวลาแตกก็จะได้เป็นสองอันนี้ครับชี้มาทางขวากับชี้ขึ้นไอ้ทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยชื่อว่า ux นะส่วนไอ้ความเร็วต้นที่ชี้ขึ้นแบบนี้ก็ชื่อว่า uy นะครับอ่ะ ux มีค่าเท่าไหร่ครับ แตกเวกเตอร์ก็เท่ากับ u อะไรครับตรงนี้ เวกเตอร์นี้มันอยู่ใกล้มุมใกล้เป็น cos ดังนั้น ux ก็มีค่าเท่ากับ u cos theta ส่วนไอ้เวกเตอร์ตัวนี้นะครับมันอยู่ไกลมุมดังนั้น uy ก็มีค่าเท่ากับ u sin theta นะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่จะเนื่องจากว่ามันมีโจทย์ตรงนี้มันมีหลายคำถามเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาวาดรูปตรงนี้ใหม่นะครับที่ตรงนี้นะข้อหนึ่งตรงนี้นี่คือจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายที่เราจะคำนวณนะ เรามาเขียนครับว่าในแนวแกน y เรารู้อะไรบ้างความเร็วต้นเรารู้ว่า uy ทิศขึ้นขนาดเท่ากับ u sin theta รู้ความเร็วปลายไหม จุดสูงสุดของการเคลื่อนที่ความเร็วปลาย vy มีค่าเป็นศูนย์นะครับรู้อะไรครับตลอดการเคลื่อนที่ความเร่งมีทิศลงนะครับ a ขนาดเท่ากับ g และโจทย์ข้อนี้ถามข้อหนึ่งถามเวลาถามว่า t เท่ากับเท่าไหร่เราจะเลือกใช้สูตรไหนดีครับ v u a t เนี่ยสี่ตัวแปรเนี่ยสูตรไหนครับก็ต้องเป็นสูตรแรกเนาะก็ก๊อปสูตรมาเลยครับ v เท่ากับ u บวก at ต่อมาก่อนจะแทนค่านะครับต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางข้อนี้พี่ให้ทิศขึ้นเป็นบวกแล้วก็ทิศลงเป็นลบครับเอามาแทนค่าครับ vy vy เป็นศูนย์ก็ใส่เข้าไปศูนย์เท่ากับ uy นะ uy ทิศไหนครับดูจากรูปตรงนี้ uy ทิศขึ้นขนาดเท่ากับ u sin theta ทิศขึ้นเป็นบวกตรงนั้นก็แทนค่าไปครับ u sin theta ต่อมาความเร่ง ay นะครับ ay หรือไอตัวเนี้ยมันมีทิศลงนะทิศลงเป็นลบนะครับขนาดเป็น g ดังนั้นก็แทนค่าเป็นลบ g คูณกับ t คือตัวแปรที่เราต้องการจะหาอยากจะหา g อยากจะหา t ทำไงครับเราก็ย้าย a ลบ gt เนี่ยย้ายมาฝั่งซ้ายนะแล้วก็ย้าย g ลงมาหารก็จะได้ t มีค่าเท่ากับ u sin theta ส่วน g อ่ะได้แล้วนะครับคำตอบข้อที่หนึ่งลูกบอลเคลื่อนที่จากจุดนี้ไปถึงจุดสูงสุดใช้เวลาเท่ากับ u sin theta ส่วน g น้องๆสามารถสั่งซื้อเอกสารประกอบการเรียนใน YouTube สอบถามเรื่องเรียนพิเศษ และคอร์สเรียนต่างๆได้ที่ ไลน์ Yuzututor นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะ อ่ะต่อมาข้อที่สองครับ โจทย์ถามว่าเวลาที่ลูกบอลใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งหมดน่ะตั้งแต่โยนปื๊ดจนตกมาถึงจุดนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะคำนวณยังไงดีครับ นะ ใบ้ให้เรารู้เวลาจากจุดโยนจนถึงจุดสูงสุดแล้ว นะ นะสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรครับ กรณีที่มันโยนจากตรงเนี้ยแล้วมันตกกลับลงมาอยู่ที่ระดับเดิมนะ เวลาขาขึ้นกับเวลาขาลงมันต้องเท่ากันนะครับนะ กรณีที่โยนแล้วตกลงมาที่ระดับเดิม เวลาขาขึ้นเท่ากับเวลาขาลงนะ เวลาขาขึ้นตรงเนี้ย t ตรงเนี้ยคำนวณมาแล้ว u sin theta ส่วน g เวลาขาลงก็อีก u sin theta ส่วน g ดังนั้นเวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับนะก็ต้องเท่ากับ สอง u sin theta ส่วน g นะเอาไว้เนี่ยคูณสองเข้าไปจะได้อันนี้นะครับ นะง่ายเนาะเอาต่อมาข้อสามระยะสูงสุดในแนวราบ ที่ลูกบอลเคลื่อนที่ได้เนี่ยก็คือถ้าดูจากรูปตรงนี้โจทย์ถามไอ้เจ้าระยะอันนี้ครับปื๊ดตรงเนี้ย S X max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ max นี่ย่อมาจากคำว่า maximum หรือว่ามากสุดนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะ เอาใช้สูตรไหนในการคำนวณหา S S max ครับ นะก็ใช้สูตรมีอยู่สูตรเดียวนี่ S เท่ากับ ut ใช่ไหมเป็น S X max เท่ากับ ux คูณ t แทนค่าครับ ux เท่าไหร่ครับเนี่ยคิดมาแล้วนี่ก็คือ u cos theta t มีค่าเท่าไหร่ครับใช่ t ตรงนี้ไหม ระวังนะไม่ใช่ t นี้นะ t นี่เป็น t แค่ครึ่ง ครึ่งรอบนะครับอันนี้มันอันนี้มัน t ตรงเนี้ยมันคือแค่ครึ่งหนึ่งถ้าทั้งหมดตรงนี้ก็ต้องเป็น t ตรงนี้นะครับในเวลาทั้งหมดตรงนี้แทนค่าเข้าไปเมื่อจะเป็น u cos theta คูณสอง u sin theta ส่วน g นะ อ่ะเราจัดรูปนิดนึงแล้วกันนะครับ u คูณ u มันก็ได้ u กำลังสองนะครับไอ้ g นี่ส่วนอยู่ข้างล่างนะตรงนี้ สอง u sin theta คูณ cos theta ก็จัดมันอยู่ด้วยกันถามว่าจำเป็นต้องจัดรูปไหมจริงๆมันไม่จำเป็นต้องจัดหรอกจริงๆตรงนี้มันก็ตอบได้แล้วแหละแต่ว่าตรงนี้จัดเพื่อให้มันดูสวยงามนะครับเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องตรีโกณมิติว่าสอง sin theta cos theta มีค่าเท่ากับ sin สอง theta นั่นเองนะดังนั้นตอบนะครับ S S max มีค่าเท่ากับ u กำลังสอง sin สอง theta ส่วน g นะ ต่อมาข้อที่สี่ครับระยะสูงสุดในแนวดิ่งที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย นะก็คือเอารูปตรงนี้เปลี่ยนกลับมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ระยะสูงสุดโจทย์ถาม S Y max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะกรณีข้อสี่เราก็จะให้ตรงนี้เป็นจุดต้นกับตรงนี้เป็นจุดปลายที่เราจะคำนวณครับ อ่ะเราก็มาดูเรารู้อะไรบ้างเรารู้ uy เท่ากับ u sin theta เรารู้ว่า ความเร็ว vy ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับรู้ u รู้ v รู้อยากจะหา s แล้วเราก็มี g อีกตัวหนึ่งไอ้ g นี่คือความเร่ง ay เนี่ยใช้สูตรไหนดีครับ V U A S สูตรไหนครับ V U A S สูตรที่ไม่มีตัวแปร t เข้ามามีอันไหนดี อันนี้มี t เราไม่ใช้นะมี t ตรงนี้ไม่ใช้นะ V U A S พี่ใช้สูตรสองนะครับ แล้วก็จะได้เป็น v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง as นะตรงนี้ก็กำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทางนะครับพี่ให้ขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบนะครับ อ่ะ vy ตรงนี้เป็นศูนย์ก็แทนค่าเข้าไปครับ uy ก็คือ u sin เซตาดังนั้นตรงนี้เป็น u sin เซตาทั้งหมดยกกำลังสองบวกสอง ay ay มีทิศลงลงเป็นลบก็ต้องเป็น ลบสอง g นะ ay มันคือ g ติดลบนะครับแล้วก็ sy ตรงนี้ก็คือ sy max ที่เราต้องการจะหา นะต่อมาอยากจะหา sy max เราก็ย้ายก้อนนี้มาทางด้านซ้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนไอ้ตรงนี้ก็ กำลังสองก็กระจายเข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็น u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาครับอยากจะหา sy ย้าย สอง จี ลงไปหารก็จะได้ sy max เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วน สอง จี ตอบ ถ้ามาดูคำถามข้อสุดท้ายโจทย์ถามระยะสูงสุดในแนวดิ่งที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เนี่ยหารระยะทางสูงสุดในแนวราบที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในคำว่าระยะสูงสุดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เนี่ยคือ sy max ส่วนระยะทางในแนวราบมากสุดตรงนี้คือ sx max ดังนั้นเนี่ยข้อห้าโจทย์ถามว่า sy max ส่วน sx max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ ก็ทำไงครับก็เราคำนวณหา sy max กับ sx max มาแล้วนี่เราก็แทนค่าเข้าไปเลยนะแทนค่าเข้าไปนะตรงนี้มันเป็นเศษส่วนพี่ชอบเขียนหารตัวนี้ก่อนนะครับเขียนหารก่อนนะ sy max ก็ตรงนี้ก็แทนไปนะครับ sx max ก็อันนี้ก็แทนค่าเข้าไปนะครับเอาต่อมาหารยังไงครับหารใหญ่ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะอันนี้พี่เขียนตัวข้างบนก่อนนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณข้างล่างกับเศษเป็นส่วนแบบนี้ครับ ต่อมาครับเราก็มาดูมันมีอะไรตัดกันได้บ้างอ่ามันมี u กำลังสองตัดกันไปมีอีกนะ g ก็ตัดกันได้นะครับ มันจะเหลืออะไรครับข้างบนเหลือเป็น sin กำลังสองเซตาหารด้วยตรงนี้มีสอง sin เซตา cos เซตามันมี sin เหมือนกันเนี่ย sin มันตัดไปได้ตัวหนึ่งตัวนี้หายไปตัวนี้กำลังสองข้างบนหายไปนะครับ ดังนั้นคำตอบก็คือว่า ได้ sy max ส่วน sx max เท่ากับหนึ่งส่วนสี่แทนเซตานะไอ้สี่ตรงนี้มาจากไหนข้างล่างนี่ไงสองคูณสองได้สี่นะครับข้างบน sin หาร cos ได้ tan ก็ได้แบบนี้ จุดประสงค์ที่สอนโจทย์ข้อเจ็ดข้อนี้ นะเพราะต้องการให้เราได้สูตรสีตรงกรอบตรงนี้นะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรที่สำคัญมากเอาไว้ใช้ในการเอาไว้เป็นสูตรลัดอะที่ใช้ในการคำนวณเรื่องนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยสูตรนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อโยนวัตถุขึ้นไปด้วยความเร็วโยนวัตถุขึ้นไปแล้วเนี่ยมันตกลงมาอยู่ที่ระดับเดิมเนี่ยโดยที่เราอาจจะรู้มุมเซตาหรือรู้ sy max หรือรู้ sx max เนี่ย คือหาตัวแปรตรงเนี้ยไม่หาเซตาก็หา sy max หรือหา sx max เนี่ยนะครับ นะแต่ว่าใช้ได้เฉพาะโยนไปแล้วกลับตกกลับลงมาที่ระดับเดิมเท่านั้น นะสูตรนี้สำคัญนะอยากให้จำนะครับ ตัวอย่างโจทย์ข้อที่แปด โจทย์ข้อนี้พี่อยากจะให้น้องกดหยุดวิดีโอแล้วลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับใบ้ให้ว่าอยากจะให้ฝึกใช้ ไอ้สูตรลัดที่คำนวณมาได้จาก ข้อที่เจ็ดนะครับ เอาลองทำดู อ่ะสมมุติว่าทำเสร็จแล้วนะเฉลยเลยนะครับโจทย์ข้อนี้ประมาณนี้เหมือนกับว่ามีนักกอล์ฟเนี่ยเขาตีกอล์ฟนะครับลูกกอล์ฟคือตรงนี้ครับลูกกอล์ฟก็คือพอถูกตีปุ๊บมันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้นตรงเนี้ยนะทำมุมเซตากับแนวระดับนะครับลูกกอล์ฟก็เคลื่อนที่ผ่านต้นไม้แล้วก็มาลงหลุมตรงนี้ครับนะจากรูปที่โจทย์วาดให้เนี่ยต้นไม้มันอยู่ที่จุดกึ่งกลางของการเคลื่อนที่เลยนะแล้วโจทย์ก็บอกว่าต้นไม้สูงสิบเมตรนะครับแปลว่าอะไรครับถ้ามันอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยแปลว่าระยะตรงนี้เนี่ย เอส วาย max มีค่าเท่ากับสิบนะ ต่อมานะครับต้นไม้เนี่ยโจทย์บอกว่าต้นไม้อยู่ห่างจากผู้ตียี่สิบเมตรก็คือตรงนี้ยี่สิบนะครับและหลุมอยู่ห่างจากผู้ตีสี่สิบเมตรนะหลุมอยู่ตรงนี้นะครับผู้ตีอยู่ตรงนี้มันอยู่ห่างตรงนี้สี่สิบเมตรขีดเส้นใต้ประโยคนี้ครับประโยคนี้บอกอะไรเราครับ นะตัวแปรนี้คืออะไรครับ เอส เอ็กซ์ อะไร เอส เอ็กซ์ max นั่นเองนะ เอส เอ็กซ์ max เท่ากับสี่สิบนะโจทย์ถามว่า ต้องตีกอล์ฟทำมุมเท่าไหร่กับแนวระดับนะมันถึงจะมาตกตรงนี้พอดีเนี่ย โจทย์ถามเซตาตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเราก็เรารู้ เอส วาย max รู้ เอส เอ็กซ์ max อยากจะหาเซตานะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับการที่เรา โยนวัตถุเนี่ยแล้วมันตกกลับมาที่ระดับเดิมเป๊ะมันก็เลยสามารถใช้สูตรนี้ได้ว่า เอส วาย max ส่วน เอส เอ็กซ์ max มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ tan เซตาจากนั้นก็ง่ายๆแล้วแทนค่าเข้าไป เอส วาย max คือสิบ เอส เอ็กซ์ max คือสี่สิบก็จะได้สิบส่วนสี่สิบเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ tan เซตาครับย้ายสี่นี้ขึ้นไปคูณก็ได้เป็นสี่สิบส่วนสี่สิบเท่ากับ tan เซตานะสี่สิบตัดกับสี่สิบไปครับก็จะได้หนึ่งนะได้ tan เซตามีค่าเท่ากับหนึ่ง tan ของมุมอะไรมีค่าเท่ากับหนึ่งครับจำได้ไหม มุมสี่สิบห้าองศานั่นเองนะเซตามีค่าเท่ากับสี่สิบห้าองศา ในกรณีของโจทย์แสดงวิธีทำอ่ะถ้าน้องจำเซตาไม่ได้ว่ามันมีค่ากี่องศาน้องก็ตอบได้ว่าเซตามีค่าเท่ากับ arc tan ของหนึ่งนะ ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับนะถ้าใครจำสูตรลัดตรงนี้ไม่ได้นะมันก็ใช้เวลาในการคำนวณโจทย์ข้อนี้นานมากนะแล้วข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็มันก็เคยออกอะเอาใช้สูตรลัดตรงนี้ไปคำนวณในหลายๆข้อนะครับก็ดังนั้นก็อยากจะให้จำสูตรนี้เอาไว้ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ติด้วยนะครับขอบคุณครับ